จุดตัดสิ่งที่เหมือนกันคือ x ใช่ไหม อ่าก็นำมาเท่ากันเลย y กำลังสองลบหนึ่งใช่ไหม x มันเท่ากันแล้วเนาะ พยายามหาความสัมพันธ์ให้เจอเนาะอย่างเมื่อวานเห็นไหมมันมันไม่มีสิ่งที่เท่ากันหรอกเพียงแต่ว่าอันนึงมี y อันนึงมี y กำลังสองเราก็ต้องพยายามหาความสัมพันธ์ตรงนั้นให้เจอเนาะ เอาแบบไหนก็ได้เนาะ อ่ะบวกสอง y บวกสอง y อะไรบวกสามเนาะ อ่ะอาจารย์ย้ายพวกนี้ไปไว้ฝั่งนี้ให้หมดเลยเนาะ จะได้อะไรสอง y สอง y กำลังสองลบ สอง y อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ ลบสี่ใช่ไหม เท่ากับศูนย์เอาหนึ่งกับสองคูณทั้งสมการ เหลืออะไร เหลือ y ลบ y กำลังสองเนาะลบ y แล้วก็ลบสองเท่ากับศูนย์ น่าจะตอบได้เนาะ อันนี้ y อันนี้ y อะไรบ้างคูณกันเป็นลบสองแล้วผลต่างหรือผลรวมมันเป็นลบหนึ่ง
ลบสองบวกหนึ่ง
ลบสองเนาะต้องเป็นลบสองกับหนึ่ง ถูกไหม บวกหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค เท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจะได้ y เท่ากับ เอาลบก่อนแล้วกันลบหนึ่งกับสองอ่าดังนั้น นี้ไม่เขียนแล้ว อ่าถ้า y เป็นลบหนึ่งเราจะได้ x ออกมาเป็นก็ไปแทนในไหนก็ได้เนาะ อ่าใน ในสมการแรกแล้วกันเนาะ ได้อะไร ได้ศูนย์ไหม ศูนย์เนาะ อ่าและ y เท่ากับสอง อ่าเราจะได้ x ออกมาเป็น หนึ่ง เอ๊ะ เอาตรงนี้แทนนี้แทนนี้ สี่เนาะสี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสามเหลือสามเหลือสาม อ่าต่อตรงนี้ก็ได้ดังนั้น จุดตัดอ่าได้แล้ว จุดตัดคือ x เป็นศูนย์ต้องเขียน x ก่อนนะ y เป็นลบหนึ่งและ x เป็นสาม y เป็นสองเนาะ คืออย่างที่บอกคือ คือเราหาค่า x ได้แล้วมันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องอินทิเกรต ไอ้ รับไอ้ตัวแปร x เป็นลำดับสุดท้ายเสมอไปอย่างรูปเมื่อกี้นี้เนาะอ่าเราต้องมาดูรูปก่อนนะอ่ะพาราโบลา พาราโบลาเราจะเห็นว่าพาราโบลานี้มันเป็น y กำลังสองมันต้องเป็น ตะแคงไม่ซ้ายก็ขวาใช่ไหม อ่าไม่ซ้ายก็ขวานะอันนี้ตะแคงขวาเพราะว่าสัญลักษณ์ไอ้เครื่องหมายหน้า y กำลังสองเป็นบวก อันนี้ตะแคงซ้ายเพราะว่าสัญลักษณ์หน้า y กำลังสองติดลบแต่จุดวกกลับยังไงนั้นเราก็ค่อยไป จัดรูปหาเอา ถูกไหมแต่อันนี้ดูดูชัดเจนอันนี้ดูง่ายๆว่าจุดวกกลับมันอยู่ที่เส้น x เท่ากับลบหนึ่ง อ่าแต่อันนี้ต้องจัดรูปนิดนึง <laughs> ต้องจัดรูปนิดนึงเนาะอ่าโอเคเอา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 จัดรูปนี้แล้วกันเนาะจัดรูปนี้ อืม ขอโทษโทษเนาะ การดึงลบออก ดึงลบออกเพราะว่าไม่ชินกับถ้าจะจัดรูปหน้าไอ้พวกกำลังสองให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์อ่ะอ่าไม่ถนัดเนาะในที่มันหน้าติดลบ เราก็ดึงลบออกอันนี้ก็ต้องเป็นลบเนาะ ก็ y ลบ อ่ะทีนี้ วิธีการทำไม่รู้ว่าเราลืมหรือเปล่าลืมยัง ลืมแล้ว ให้เราจับกลุ่มกลุ่มนี้ จับกลุ่มสองกลุ่มนี้ไว้ อ่าจับกลุ่มนี้เนาะอ่าเขียนไว้เลย ก็ ทำไงเนาะ อ่ะอาจจะกลุ่มไว้เป็น y กำลังสองลบ สอง y ถ้าหน้า y ตรงนี้เป็นบวกแล้วก็สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งแล้ว ให้เอาสองไปหารสัมประสิทธิ์หน้า y ได้อะไร สองหารสอง ได้หนึ่งใช่ไหม เราก็บวกเข้าไป บวกหนึ่งกำลังสองปิดวงเล็บไว้ ลบสาม บวกเข้าก็ต้องลบออกอ่าเพื่อมันจะได้สมดุลแต่ทุกอย่างมันยังอยู่ใน คูณลบอยู่ กำลังสองนะเพราะฉะนั้นไอตัววงเล็บสามตัวนี้มันสามารถเป็น เอ่อเป็นอะไรเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เนาะก็คือได้ y ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะใส่ใส่นี้ไปก่อนก็ได้ ลบสามเป็น ลบสี่ อ่าลบสี่วันคูณลบกลับคืน คูณลบกลับคืนก็คือเป็นลบ y ลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็บวกกับ สี่ใช่ไหม อ่าบวกกับสี่เพราะ อ่าในรูปนั้นในฟอร์มฟอร์มไหนฟอร์มฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ ฟอร์ม x ลบ h ใช่ไหมเราอยากหาจุดวกกลับของพาราโบลามันคือ นะ y ลบ a กำลังสองใช่ไหม อ่าเราก็ย้ายไอ้เจ้าสี่ตัวนี้มาลบเป็น x ลบสี่ เท่ากับลบ y ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเห็นไหมก็ตรงแล้วเราได้จุดวกกลับแล้วก็คือ อ่าเป็นสี่กับ หนึ่งตรงกันนะ อ่าเครื่องหมายเครื่องหมายดูเนาะเป็นสี่กับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นตะแคง ตะแคงด้านนี้ อ่าพาราโบลาตะแคงตะแคงซ้ายเนาะ อ่าเราได้รูปคร่าวๆแล้วโอเค งั้น มาวาดรูปทีนี้ อ่าโอเควาดรูป นะ พาราโบลาเนาะอันนี้แกน เอากลางๆไว้ก่อน กลางๆไว้ก่อนไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นะ โอเคเอารูปแรกก่อนง่ายๆเนาะพาราโบลาอันนี้เนาะ พาราโบลานี้ก็คือ x เท่ากับ y กำลังสองลบหนึ่งก็เป็นตะแคง ขวาแต่ว่าจุดวกกลับมันเริ่มที่จุดลบหนึ่ง อ่าปกติถ้าไม่มีลบหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าอยู่ตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้มันมีลบหนึ่งอ่าเราก็ วกไปซะแถวๆนี้แล้วกัน มันจะได้เกิดพื้นที่ในการ integrate เห็นชัดเจนเนาะอ่าใส่เส้นกำกับไว้อันนี้คือ x เท่ากับ y กำลังสองลบหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งเนาะอีกเส้นหนึ่งคือเราได้แล้วนี่ว่าจุดวกกลับมันคือจุดสี่กับหนึ่งอ่า x เป็นสี่ y เป็นหนึ่งก็แถวๆนี้แล้วกันแถวๆนี้เนาะ อ่าแถวๆนี้ก็ได้อ่าแถวๆนี้เนาะจุดไว้ คือหาจุดตัดเพื่อเพื่อหาไอ้จุดวกกลับเพื่อจะรู้ว่ามันอยู่โซนๆไหนของรูปเนาะแล้วก็ไปเลยจุดนี้ จะกลางเท่าไหร่ก็ ไปเลยเท่าไหร่นะจุดตัดคือศูนย์กับหนึ่งอ่ะมันก็ตรงนี้เนาะกับ กับอะไรเอ่ย ไอ้ศูนย์ไอ้สามสามสองอยู่นี่ ศูนย์ลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นลบหนึ่งอ่ะแถวๆเราก็ต้องวนมานี่แล้วกัน ให้มันตาม ตามความเหมาะสมของจุด <laughs> ตามความเหมาะสมของจุดเนาะอ่าไม่ใช่ว่ามาแบบนี้เนาะ อ่าจุดตัดจุดตัดนี้คืออะไรนะ สามกับสองเขียนไว้ก่อนเนาะ อันนี้คือ จุดนี้คือศูนย์ กับลบหนึ่งอ่าเราได้บริเวณแล้ว เห็นไหม บริเวณนี้ อ่าก็ลองเลื่อนเลยเนาะเลื่อนตามแกน x ไปเลยจากซ้ายไปขวาปรากฏว่าเจอจุดตัดจุดนี้ไปต่อไม่ได้ ไม่สะดวกเนาะต้องใส่เครื่อง integrate แต่พอเลื่อนตามแกน y จากล่าง ไปบนสุดอันนี้เลื่อนได้ถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วเนาะ โอเคลืมลืมลืมใส่กราฟตรงนี้เนาะกราฟนี้คือ x เท่ากับลบ y กำลังสองบวก y ไปบวกสอง y บวกสาม อืม อ่าเพราะฉะนั้นเส้นที่เราจะต้อง integrate คือเส้นนี้ ขีดสักเส้นหนึ่งเนาะ เส้นหนาๆตั้งฉากกับแกน y เพื่อจะรู้ว่าเราจะเลือกตรงนี้เนาะ อ่าทีนี้บริเวณได้แล้ว ตัวอย่างเดียวไปแล้ว ครึ่งชั่วโมง อ่ะ ก็เป็นธรรมดานะปกติชั่วโมงเดียวก็ได้ประมาณสองตัวอย่าง ถ้าแบบทำเต็มเต็มเต็มรูปแบบแบบนี้ อ่าเราจะเห็นตรงนี้เนาะ เราเลือกแล้วว่าเราจะเลือก integrate ตามแกน y เป็นลำดับสุดท้ายใช่ไหม อ่าจะได้ บริเวณ D อ่าเอาตัวเดียวเลยเนาะคือ D คือเซตของ x y โดยที่ อ่าต้องเขียนเป็นเซตบอกเงื่อนไขเนาะ x ได้จากไหนถึงไหนเอา x เอาไว้ก่อนก็ได้เอาเอาเว้นไว้ให้ x เนาะ เว้นไว้ให้ x เยอะๆหน่อย อ่ะ y เอา y ก่อน y อยู่ระหว่างเราก็ไล่เลยระหว่างไหนนี่ล่างสุดคือ y เป็นเท่าไหร่ ลบหนึ่งหรือศูนย์ ลบหนึ่งนะ อ่าขึ้นไปข้างบนบนสุด y เป็นอะไร y เป็นสอง ไม่ใช่สามนะสามเป็นของ x สามเป็นของ x อ่าเห็นไหม ทีนี้ x อ่ะ x x อ่าเขียนไว้ x ต้องอยู่ในเทอมของ y มันอยู่ยัง อ่า x แล้ววิธีการดู x ก็คือไล่จากซ้ายไปขวาเนาะใช่ไหม ปึ๊บไล่จากซ้ายไปขวาเราเจอเส้นนี้ก่อน เราเจอเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นไหน เส้นนี้คือเส้นข้างบนนี้ใช่ไหม มันจัดรูปแล้ว x เท่ากับ ฟังก์ชันที่อยู่ในเทอมของตัวแปร y แล้วมันหยิบมาได้เลยใช้ได้เลยไม่ต้องจัดรูปเหมือนตัวอย่างที่ผ่านมา ไล่ไปปุ๊บเจอเส้นตัวนี้ปิดไว้ใช่ไหมเส้นนี้ปิดไว้เพราะตอนนี้ก็เอาตัวนี้มาได้เลย ลบ y กำลังสองบวก สอง y บวกสาม นี่ ประเด็นหลักของเรื่องนี้คือนี่แหละ ที่เหลือเป็นการ integrate อ่าประเด็นหลักเรื่องนี้คือหาจุดตัดวาดรูปคร่าวๆให้ได้ อ่าวาดรูปคร่าวๆให้ได้เพื่อหาบริเวณแล้วก็มาเขียนบริเวณแบบนี้ให้ถูกต้อง เสร็จแล้วก็คือมันก็เป็นการตั้ง integrate ไงนะ เนาะดังนั้น อ่าตั้ง integrate เอ้าโจทย์เนาะลืม อ่า ให้พวกเราดูโจทย์หน่อยโจทย์บอกว่าจงหาพื้นที่ของบริเวณที่ล้อมรอบด้วยพาราโบลาสองเส้นใช่ไหม ตอนนี้สังเกตว่าโจทย์เราไม่ได้กำหนด z เท่ากับ fx มา fxy มาโจทย์ไม่ได้กำหนดถูกไหม อ่า โจทย์ไม่ได้กำหนดมาถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาตรงนี้ให้เราถือเอาตรงนี้ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง อ่ามีค่าเท่ากับหนึ่งก็คือประมาณนี้ integrate d ก็เป็น dA แบบนี้ไปเลยหรือจะเขียนหนึ่งก็ได้เพราะเขาไม่กำหนดถูกไหม อ่าเขาไม่กำหนดมันไม่มีมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะอ่ามันก็มีอยู่ก็คือหนึ่ง นั่นเอง อ่าเขียนหนึ่งไปตรงนี้ปึ๊บต่อไป เราจะเห็นว่าข้อนี้ไม่มีเนาะข้อนี้แบบเหมือนโจทย์ให้มาไม่ครบ <laughs> ประมาณนั้น โอเค อ่าพูดเผื่อไว้อ่าถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะให้ครบอยู่ <laughs> พูดเผื่อไว้เผื่อเผื่ออาจารย์ลืม <laughs> เผื่ออาจารย์ลืม integrate หนึ่งโอ้ง่ายเลยง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ามาดู ปึ๊บเราต้องเอา integrate อ่าเทียบกับตัวแปร y เนาะเป็นลำดับสุดท้าย อ่าก็ต้องเป็น dx dy x คือ ยาวเลยทำไมอาจารย์เว้นน้อยจังเลย อ่า นี้ลบ y กำลังสองบวกสอง y บวกสามเนาะ อันนี้คือของ x นะเขียนยาวๆเนี่ย y ก็คือลบหนึ่งถึงสองอ่า integrate เลย integrate หนึ่งเทียบกับ x เนาะเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ ได้อะไรมาเพิ่มได้ x มาเพิ่มใช่ไหม x ตั้งแต่ y กำลังสองลบหนึ่งเนาะ ถึง y ลบ y กำลังสองบวก สอง y บวกสามแล้วก็ปิดด้วย dy เขียนง่ายๆแต่ขอบเขตขอบเขตดูดูยุ่งเหยิงเนาะขอบเขต อ่ะแทนเข้าไปอ่าไม่มีอะไรแทนเข้าไป ปึ๊บ ขอบเขตบนแทนไปเลยมี x อยู่ตัวเดียวก็เป็นลบ y ใช่ไหม กำลังสองอ่ะใส่วงเล็บไว้ก่อนก็ได้ บวก สอง y บวก สาม ลบด้วยขอบเขตล่างขอบเขตล่างก็แทนตรงนี้เข้าไป อย่างนี้ dx ตัดทอนกันได้ไหม ไม่ได้เนาะมีแต่จะรวมเข้าไป อ่ะรวมก่อนแล้วกัน ลบ y กำลังสองอันนี้ก็ลบ y กำลังสองเป็นลบสองเนาะลบสอง y กำลังสอง อ่าบวกสอง y อันนี้ไม่มีเนาะ อ่าลบลบกลายเป็นบวกบวกสามกับบวกหนึ่งเป็นบวกสี่ อ่า dy ถึงตอนนี้ใครเราจะเห็นว่ามันมีสองเป็นตัวร่วมดึงออกก็ได้ ถึงตอนนี้เนาะใครจะดึงออกก็ได้หรือจะ integrate เลยอ่าจะ integrate เลยแล้วกัน integrate เลยเนาะ integrate y กำลัง n ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นลบสอง y กำลัง สามส่วน
เกี่ยวเลย
สามแล้วก็บวกสอง y กำลังสองส่วน เท่าไหร่
น่าจะ dy
ส่วนสองเนาะอันนี้ก็บวก สี่ y อ่าขอบเขต y ตั้งแต่ลบหนึ่งถึง สอง สุดท้าย อ่ะ integrate ได้อะไรนะอ่ะตัดทอนกันก่อน ปึ๊บ นี่ อ่ะแทนค่าขอบเขตบนด้วยสองใช่ไหม ด้วยสองเนาะได้อะไรเนี่ย ลบ เป็นแปดใช่ไหมสองกำลังสามเป็นแปด คูณลบสองเอาลงคูณเลยนะ ลบสิบหกส่วนสาม อันนี้ก็ใช่หรือเปล่าเนาะ อ่ะบวกสี่ บวกสี่แล้วก็บวกแปดนี่คือขอบเขตบนขอบเขตล่างแทน y ด้วยลบหนึ่งอันนี้ก็ออกมาเป็นลบเนาะลบลบเป็นบวกก็จะเป็น อ่าสองส่วนสามอันนี้ก็บวกหนึ่ง อันนี้ลบสี่ อ่ะ น่าจะคำนวณง่ายๆเนาะ สองส่วนสามบวกลบกันก่อนได้อะไร ลบสิบแปดเนาะ ส่วนสามอ่าตัดทอนกันได้ อันนี้อันนี้สิบสอง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ลบสามลบลบเป็นบวกเนาะเป็นบวกเป็นบวกลบสามข้างหลังบวกลบสามสิบสองเป็นบวกเท่าไหร่ สิบสิบแปดไม่ใช่ สิบห้าสิบห้า อ่าสิบห้า เพราะฉะนั้นไอ้ลบแปดนี้ก็คือลบหกบวก สิบห้า ใช่ไหม ก็คือ เก้านั่นเอง อ่าทำไปทำมาเหลือเก้า มหัศจรรย์มากนะ นะประมาณ